ก็โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ก็มีลากข้าว2เจ้า ทุ่งหลังบ้านครับ งานโดรนก็มีทุกวันทำตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มฤดูกาลใหม่แล้วราคาข้าวก็ขยับขึ้นมา 6,000 กลางๆถึง 6,000 ปลายๆนะครับราคาข้าวกข เดี๋ยวมาดูวันนี้ราคาเอ้ย <laughs> ลิ้นพันไม่ได้ถ่ายนานเดี๋ยวมาดูวันนี้ราคาจะเท่าไหร่ อันนี้ของพี่จักรเป็นข้าวเบอร์5451นะครับ เดี๋ยวรอชม นี่ครับวันนี้ทหารเขาก็ มาขุดลอก หนองกัน นี่เราเกี่ยวอยู่ข้างๆครับมานันมาเกี่ยว เอ้าเกี่ยวสายไฟขาดโดนสายไฟ ขาดเลย เสาวันเลยเมื่อกี้นี้ นี่ครับ ดันไม่รู้สึกรู้สาเลย เต็มใบมีดเลยดันอ่ะ โอ้โห แล้วลอกอย่างลึกเลยครับ หลวงมาลอกเอง นี่ล็อกกี้ใส่โหด ยกนะครับ นี่ครับ5 ไร่ กี่ไร่พี่5 ไร่นะพี่จักร ไม่ เอากี่เกียร์นะ <laughs> ครับดูไหลดูไหล ขาดไปเต็นท์แล้วสายไฟ ไม่น่าจะพ้นนะ เดี๋ยวดูสายไฟให้เขาก่อน2 รอบได้เกียร์หนึ่งแล้ว อ๋อนี่ครับได้ไปอุ้มหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ไปเกี่ยวของน้าผมอีก6 ไร่ ของไปจัก5 ไร่ เดี๋ยวอันนี้เอาไปขายก่อนขายแยก คนละเจ้าแล้วก็บอมเขาบอกว่าถ้าทันเดี๋ยวจะเกี่ยวด้วยหรือไงก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวรอ ดูราคา แต่ข้าวสวยอยู่ครับเนี่ย ดูเก่งจังเลย เดี๋ยวครับเสร็จเรียบร้อยน่าจะ3 เกียนปลายๆครับ แต่3 เกียน50เนี่ยได้แน่ๆ โอ้ได้หนูด้วยเป็นไงแน่นอนจัด <laughs> จนตะลือ นะครับ เดี๋ยวไปขายข้าวแล้วก็เดี๋ยวดูตั๋วได้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ได้กี่เกียนแล้วก็เดี๋ยวไปของแปลงของน้าผมอีก ก็ตอนนี้ เรากลับมาถึงนาแล้วรถเกี่ยวเขามาลงพอดีก็พี่จักรได้ไปนี่ครับน้ำหนักสุทธิ 3,600 กิโลกรัมก็คือ3เกียน60นะครับได้6,480ก็ตีได้ว่า 6,500 นะครับผมเป็นเงิน 23,328 บาท มา เดี๋ยวรอดู โอ้โหน้ำคลองมานี่เดี๋ยวรอดูแปลงนี้นะครับจะได้ราคาเท่าไหร่ โอ้โหลมน่าดูเหนียว เปิดน้ำเข้าให้แล้ว โอ้ ตะลือกระซวกเต็มพิกัด ควันท่วมเลย คือแล้ว โห เหมือนเหยียบลงลึกแล้วลึกไปตลอดเลยอะแล้วข้างล่างเหนียวอะ ติดเต็มแท็กเลยอะ ขึ้นแล้ว ก็แปลงนี้ก็5451เหมือนกันนะครับ หรือผมย้าย6ล้อมาเทนี่ฮะ ด้านหลังครับเพราะว่าตรงนู้นมันเละจัด โหกว่าจะข้าวกว่าจะออกมาได้พอเหยียบถึง พื้นแข็งล่างแล้วมันควักดินเหนียวขึ้นมารัดเต็มแท็กเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวเต็มอุ้มมาเทตรงนั้นไม่ต้องครับ กระจายปลายเบื้องเลย นี่ครับแล้วก็ขยับ ตามมาช่วยเขา เอาให้มันทำงานได้ง่ายครับ มาครับ ประมาณเกณฑ์กว่าๆเทก่อน ตะลือบอกไม่ไหว <laughs> แต่มี6ไร่นะฮะ ก็ข้าวชุดนี้ก็หมดรุ่นแล้วนะครับน่าจะ ก่อนปีใหม่นี่ก็น่าจะหมดกันแล้ว เมื่อกี้ผมลากไปขายโรงสีใหญ่โรงสียังใหญ่โรงสีไพบูลย์มีผมเป็นรถข้าวชาวนาคันเดีย ไม่เคยเห็นใครไม่เคยเจอใครเจอแต่คนงานเขาแล้วมีผมคนเดียวที่เป็น ชาวนาเอาข้าวไปขาย แสดงว่าข้าวหมดจริง โผล่หน่อยๆนะฮะ ไม่ได้ข้าวไม่เท่าไหร่ดูแล้ว6ไร่จะอยู่ประมาณ4เกียนโดยประมาณคร่าวๆนะ แต่ข้าวชุดนี้มันเป็น กอขอที่เกี่ยวพร้อมนาปีอะ คือไร่ละเกียนนี่คือท็อปสุดๆแล้วนะ น้อยคนที่จะได้ส่วนมากก็คือจะหย่อนนาประมาณ2เกียนกันทุกเจ้าเลย ที่ผมไปลากมานะ มาแล้วเดี๋ยวเทก่อนนะพอเหยียบถึงลึกล่างแล้วมันเหนียวอ่ะ โอเค ก็นี่นะครับ สรุปแปลงนี้6ไร่ได้อยู่ที่4เกียนหน่อยๆ4เกียน10ถัง แต่ ได้แค่ 6,100 ครับอันนั้นเยอะตลปัดยาชีเยอะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นานๆลงทีถ่ายทีครับทำงานหลายด้านบางทีมัน มึนหัวไปหมดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เครื่องนี้งานสุดท้าย ช่วงเย็นอันนี้เจ้าสุดท้ายละ108ไร่ช่วงตอนเย็นนะ เดี๋ยวรอโอมา รอข้าวไปขายแล้วเอามอไซค์ขี่มารอ